ณคูณอ่ะวายมาเอ้ยขออีกได้ไหม นี่ ฟันให้ขาดเลยชับชับชับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บรอบสุดท้ายเอ้ยเอ้ยเออ เสียดายไม่มีคูณนะ ห้าพันสาม
รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่าหัวเข่า หากสูงกว่าหัวเข่าควรได้รับคำแนะนำควรเรียกลูกเรียกหลานมานั่งดู เพราะคลิปนี้อาจทำให้ตื่นเต้นจนหัวใจวาย ซ้อเอ๋ขอเตือนนะจ๊ะ นะจ๊ะ
สวัสดีจ้ากลับมาอีกครั้งนะคะกับซ้อเอ๋ชะนีอินดี้วันนี้นะจ๊ะมากับนินจาซามูไรนั่นเองเออเกมนี้นะคะจากค่าย พี จี นะใครหลายๆคนเคยเล่นแล้วนะเกมนี้ อันนี้ครั้งแรกเลย เรามาเรียนรู้เกมไปพร้อมๆกันดีกว่านะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้ เรามาเริ่มต้นการเดิมพันกันเลยดีกว่านะวันนี้เงินทุน สองหมื่นห้าพัน หน่อยๆ เอา bet เท่าไหร่ดี เงินทุนเท่านี้ขอ bet ห้าสิบก่อนแล้วกันนะ เหมือนเดิมจ้ะ auto สามสิบไม้สไตล์ซอนะไปกันเลยจ้ะทุกคน อ่ะมาก่อนแล้วชึบหนึ่งนี่ วันนี้เป็นการดวลดาบนะกับนินจากับซามูไรเออ รวมลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับซอเลยจ้ะเกมนี้เป็นการเล่นครั้งแรกนะ scatter กี่ตัวไม่รู้ สามหรือเปล่า อ่ะมาแล้วหนึ่งไปแล้วด้วย จึ๊บจับจึ๊บจับ ดวลดาบกันแต่เช้าเลยวันนี้อาวายมาแล้ว ยังไงต่ออื้อ เออนี่ได้อันนี้ตัวแดงนี่ ซามูไรได้ไปแล้วนะเอ้ย scatter เอ้ยขออีกตัว ไม่มา นี่นี่ซามูไรซามูไร อ่ะได้ดาบไปก่อนนะ สำหรับใครที่เคยเดิมพันเกมนี้นะสามารถ มาแชร์นะเอ้ย scatter มาแล้วนั่นเอ้ยนี่ไงมาแล้วโอ้โหของเขาดีจริงๆ ไปเลย ไปเลยจ้า นี่เรามาดูกันจ่ายของเขาหน่อยปึ๊บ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 สลับอย่างนี้อ่ะ ขอซามูไรได้ไหม วายมาแล้ว เออเออเออนี่ เฮ้ยเออจ่ายล้ำจ่ายล้ำจ่ายลึก จึ๊บจึ๊บจึ๊บคูณเท่าไหร่คูณเท่าไหร่ คูณห้าอือไม่ติดอ่ะเออ อ๋อซามูไรจะเป็นวายนะ ส่วนนินจาจะเป็นตัวคูณนะ นี่ scatter เพิ่มให้ไปอีกเออ คูณเท่าไหร่คูณเท่าไหร่คูณสองคูณห้าชึบ ได้อยู่ ลุ้นต่อลุ้นต่อนะ อีกหกหมุนที่เหลือ จึ๊บนี่ โอ้มันช่างเท่จริงๆเลย การเจอกันนะจากสอง ผู้ยิ่งใหญ่นะ สองประเทศนั่นเอง จึ๊บ คูณเท่าไหร่ สามจ้า เออ คูณสามไปดิ พันห้า ยังไงก็คุ้มนะ อันนี้เป็นการเข้าสปินเองนะ ไม่ได้ซื้อไม่ได้จ่ายอะไรนะ เออ ไม่ได้ซื้อมาเด้อ เขาจ่ายของเขาเองนะ กับเกมนี้แต่เช้าแต่มืดเลยทีเดียว ขอลุ้นคูณหน่อย คูณห้ามาจ้า โอ้โห ราคานี้ ไม่มีใครได้ไปนะ เอาใหม่ ลุ้นใหม่ คูณห้าอีกที คูณห้าอีกที อืม ไม่เป็นไร คูณต่อไป อย่าไปหยอง จึ๊บจึ๊บจึ๊บ คูณ คูณ อ่ะ วายมา เอ้ย ขออีกได้ไหม นี่ ฟันให้ขาดเลย ชับชับชับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ รอบสุดท้าย เอ้ย เอ้ย เออ เสียดายไม่มีคูณนะ ห้าพันสามไปจ้า สวยๆ เออ มันต้องอย่างนี้สิ อีกสิบสองหมุนที่เหลือนะ แต่เอาเราเอาให้แบบ จบแมตช์นี้ไปเลย เอาให้สวยๆ จบๆ ดูสิ จากการหมุน สามสิบ ไม้ออโต้นะ กับเบ็ดห้าสิบบาทนะ จะทำกำไรให้เราไปได้เท่าไหร่ เออ ไปต่อไปต่อ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อ่ะ วายมาสวยๆนะ สี่ไม้สุดท้ายว่ายังไง เออ สี่ไม้สุดท้ายว่ายังไง เอ้ย เกือบนะ เกือบอีกรอบ จืบไม้สุดท้าย โอเค ขออีกที มือมันลั่นเมื่อกี้ มือมันลั่น โอ้โห ไม่ได้ ไม่เป็นไรนะ โอเคค่ะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะ ใครที่ชื่นชอบนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามด้านล่างกริ๊งๆให้ซอด้วยแล้วกัน จะได้ไม่พลาดนะว่าคลิปหน้าเนี่ย ซอจะไปปั่นเกมไหน จากค่ายไหนกันให้ทุกคนได้ดู วันนี้ซ้อเอ๋ชะนีอินดี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
The Fun Factory.